อืม
อ๋อ
<laughs>
โอ้มือกล้อง
โอ้
อืม บ่ได้เลย
เอาไหมเอาไหม
อธิษฐานใหม่เบิ่ง
ก็มารอบวัดแล้วก็มาทางนี้ล่ะ นี่ล่ะก็บางทีก็คิดฮอด เอ่อ สภาพเก่าอยู่
โอ
ก็มีอยู่
อืม
้ยเนาะ <chuckles>
โด ย
อืม
แต่ว่ามาครั้งนี้ก็อาจสิเป็นครั้งสุดท้ายก็ยังบ่รู้เราก็ได้เนาะ
บ่ ก็สำหรับปีนี้คงจะครั้งสุดท้ายแล้วครับ
โอ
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 ้
้ยเนาะ
้ครั้งที่สุดท้ายแล้ว
แม่น
โดย
คิดว่า
โดยกราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ บ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเฮาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพบพ้อกันมื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ได้เดินทางเข้ามากราบไหว้พระธาตุโพนเนาะก็คือมื้อนี้ก็ได้อ่ามากับสาวบุญสาวนวลแล้วก็บ่าวคำไพแล้วก็อ่า เอฟ ซี หรือว่า ผู้ใหญ่เพิ่นมาแต่ฝั่งไทยเนาะโดยมื้อนี้ก็ได้มานำเดียวกันกับเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็หาก็มาฮอดจอดถึงก็โอ้ยลมแฮงแฮงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอาก่อนอื่นเดี๋ยวพาไปทักทายสบายดีกันก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดย อ่าเอาสบายดีเด้อสาว้นวล
โอ ยสบายด
ปิดีคักปิดแน่แท้เดี๋ยวนี้เฮ้อ
พี่น้องเอ้ย หนาวสะมุก <chuckles>
หนาว เฮามาพี่คือลมแท้เนาะ
แม่นลมหนาว
โอ้ตายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ย
มาฮอดก็จนบ่าย
พู้ทางเพิ่นก็เฮ็ดสร้างใหม่เบิดแล้วนี่เนาะ
โดย
โอ้ย ส่ำเก่าหั้นแหละ
ไปซะเดี๋ยวไปทักทายสบายดีทั้งอ้ายเพิ่นก่อนผู้ทางนี้ก็ป้า
โดยโดย
เอาสบายดีเด้ออ้ายเด้อโดยไผสานี่
ไสเอ้าสำบายดี
<laughs> โดยสบายดีทั้งว่าคำไพนำเด้
จักเป็นผู้ใดเนาะ
โดยสบายดี
อ โดยฮ่า
ขี้ฝุ่นแฮงพี่น้องเอ้ย
จังได
มือกล้องจะบ่สิ
ลมแฮงเนาะ
โดย
ลมแฮง
บ้านเฮาคือบ่ได้ลมแฮงปานนี้หึ
อาเจ้ารู้จักเลาอยู่บ่อันนี้
มือกล้องเจ้าบ่ซิดอกคือบ่เคยเห็นว่า
ก็ รู้สึกว่าคุ้นๆอยู่เด้เนาะว้า
ข้อย ข้อยว่าโจร
โจรเนาะ <laughs> โอ้ยแสดงว่าพกโจรมานำบ่ซะนี่
เอาลมแท้อันนี้
<laughs> โดยโหมาทักทายสบายดีทั้งอ้ายเพิ่นกัน
ถึงจะเป็นโจรกับโจรกลับใจเด้อ
โดยอ้ายสบายดีเนาะโดยรู้สึกว่าเพิ่นมาลาวนี่สองหรือสามเทื่อนี่อ้าย
ครั้งนี้ครั้งที่สามแล้วครับ
อืม
ที่สาม
โอ้ ลมแฮงอีหลีเนาะ <laughs> โดย
ลมแรงเลย
จักเทื่อแล้วอ้ายที่ว่ามากราบไหว้บูชาพระธาตุโพน
ธาตุโพนที่ครั้งที่สองครับ
ครั้งที่สองเนาะโอ้
แม่น
ว่าแต่นางยังบ่ทันรู้ชื่ออ้ายเด้เด้นี่
อืม อ่า ชื่อ ชื่อวิทูร
อ๋อไอวิทูลโอ้มานำกันสองคน
วิทูรนะ กันสองคน
โอ้มานำกันสองคนคือเก่าอ้ายได้เคยมาจักเทื่อแล้วนี่
นี่ครั้งที่สองคือกัน
โอ้ที่สองคือกันเนาะ <laughs> โดย อ่ะตอนนี้ก็ลมแฮงแฮง ไปสบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเข้าไปเบิ่งไปชมบรรยากาศข้างในเนาะโดย มานำกันมื้อนี้ก็สองสี่หกคนเนาะ มานำกันหกคนพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะอ่าโตเมื่อก่อนนะก็ทางสาวมุกดาก็พา เอฟ ซี หรือว่าผู้ใหญ่เพิ่นมาแต่ฝั่งไทยเนาะแต่นี่หันทางสาวมาทางอ่าสาวบุญเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เลยมานำเพิ่นพอมากราบไหว้ พระธาตุที่ว่าศักดิ์สิทธิ์เนาะโดย อืม มาบัดนี้สาวนวลเอ้ยข้อยรู้สึกว่าข้าวของหลายขึ้นเด้ข้อยว่า โดย อ่า ไปบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งไปชมบรรยากาศข้างใน อ่าที่โท
ตอนที่ข่อยมานั่น ยังบ่ได้มีเสาปานนี้นะ
ป้าจักปีแล้วเจ้าบ่ได้มานี่
ปีนี้แล้วข่อยมาวังหนึงนี่
เอ้า <laughs> อันนี้ก็
มาวังหนึงเพิ่นยังบ่ได้ตั้งนี่
เพิ่นกำลัง
ข่อยมาช่วงแรกข่อยมาข่อยมาน่ะ
สร้างขึ้น สร้างขึ้นใหม่เนาะ แบบว่าเรามาค่ำแล้วคนก็บ่อยากหลายปานใดเนาะทุกคน คนบ่ค่อยหลายปานใด ปกติเรามาตอนเช้านี่คนสิหลายเนาะทุกคน แต่อันนี้หั้นอยาก เงียบๆเหงาๆในมื้อนี้ <laughs> กับบรรยากาศก็โอ้ย ลมหนาวหลายเนาะ
ลมพัด
โอ้ยเงียบเหงาแท้นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อืมเพิ่นสิมาแก้หรือมาบะเด้เนาะ เดี๋ยวทางเราก็สิไปซื้อดอกไม้กันก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ย่างมือ
อ่ะบาดนี้ จับเอาดอกไม้ดอกตอกเนาะอ่า
คู่คู่หนึ่ง โอ้เพิ่นเฮาเอาไปแล้วเพิ่นก็ มาใส่พี่แม่นบ่
เออกำละห้า
อ๋อกำละห้า
เป็นคู่หาตัวใหญ่คู่สิบ
อ๋อ ห้าตัวน้อยคู่ห้าตัวใหญ่คู่สิบ
อืม
อืม เด้อ
อันนี้ก็ห้าพันบ่
แม่น
อ๋อ
เอาจั่งใด เอ้า
มักอันใหญ่ก็เอาอันใหญ่เด้อ
<laughs> เด้อสาวบุญเด้อ คอยหาเอาดอกไม้พี่ละข้อย
แม่นหาเลือกตัวงามๆให้เล่นเลือกคู่ดอกเอาเรื่องงามๆทางในอ่ะ
อืมอันนี้อันเท่าใดซะแม่น
ห้า
ห้าพันเนาะ
ตัวงามๆนี่มันมา บ้านเด้มาคุยได้บ้าน
อ่ะเดี๋ยวเอาตัวนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง
เอาแบบเอาเพื่องบอกหรือเอาแบบคุชช่อน
เลือกเอาเด้อ นะคะก็สิเอา
โดย
อันใดล่ะ
จ้า
อืมรับไป
ผมก็ได้ผมสมได้ดิ
อืม
ลมพัดก็พึ่งว่าพึ่งว่า
สนใจแหละแม่นบ่
โดยจ่ายแล้ว
จ่ายได้ใส่บาทโลดคนวะ
เท่าใด
ป้อนป้อนใส่บาท โอ้ยเด้อ
เอา <laughs> มาขายผ้า <laughs> ไปบาทนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เออ ลมพัดค่ะถูกปลิว
ไปเลยเนาะ
อ่า ลมแฮงเนาะผู้ต้นกันเฮาก็พังทลาย นี่ก็โอ้ผู้คนก็บ่ปานใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าเหลือยาคูองค์เดียวเนาะเพราะว่าเป็นบรรยากาศเฮามาก็ช่วงบ่ายๆแหน่ ก็เลยบ่ค่อยมี คนปานใดเนาะ ผู้ทางเพิ่นก็ไปก่อนแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางอ้ายเพิ่นก็จุดธูปจุดเทียนอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ของสาวนวลก็ให้พี่น้องเอ้ย
ลมพัดเนาะ
มีดอกหักแล้วก็ดอกอ่า
ดอกหยัง
ดอกลาวเฮือง
ของข่อยหลายเด้สาวนวลเด้อผู้
บ่
ทั้งดาวเรืองทั้งดอกจักดอกหยังเนาะ
สาวมุกเลยจักใบอะข้อยก็บ่รู้คือกันเนาะ
หลายเด้ <laughs>
จุดธูปจุดเทียนเราไป ไหว้พระสักการะบูชาพ่อแม่
หัวลมหัวหนาวออกอะ
อืม
พี่น้องเลย อันนี้ก็
คนใครแน่แต่ว่าคนบ่ค่อยหลายเนาะ
เจ้าคือปิดปากปิดหยังแท้น้อมื้อนี้
มันลมแห้งได้จ้ะ
โอ้ยเนาะ
<laughs>
ข่อยปิดปากกินยาลงไปเมื่อกี้นี่ข่อยกินเบียร์มานำทาง
ลมแห้งแน่พี่น้อง มีเสียงลมด้วย
โอ้เจ้าคือโหดแท้เจ้า
<laughs> เจ้าเปลี่ยนข้อยบ่ <laughs>
โอ้ได้แล้วบ่อ้าย
ได้แล้ว
ได้แล้วเนาะ
เรียบร้อยแล้ว
อ่ะมาบัดนี้สาวมุกเข้าต่อ
ตรงนี้เอาทานไว้
ไป พร้อมแล้วบ่สาวนวล
ยังยัง
ยังบ่
ไปไปก่อน
อ่ะ ถือว่าพร้อมแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยไปเดี๋ยวเพิ่นไปเบิ่งบรรยากาศทางเทิงบัดนี้ อืม
นี่ก็พาคนเรียนเรียนพระก่อนพ่อแม่พี่น้องเลย
นี่ก็ถือว่าขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าผู้เนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็ เวียนเพราะเพิ่นมีขันหมากเบงเนาะแต่เราจะบ่ได้เวียนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่น
ว้า
ทาง ไทย
มาแล้ว
กับ
เพิ่น
ทีมงานสายบุญพี่น้องเอ้ยตาม ตามหลังเลย
<laughs>
โอ้
โดยมาแล้ว
เพราะว่าประเพณีเวียดก็คือแบบ เวียนไปเวียนมาสามรอบพ่อพี่น้องเอ้ย
อืม
ว้า
<laughs>
โอ้มือกล้องอะโหตามก้นพอ
โดย
อ้า
เอาบัดนี้แต่ว่าทางเราจะบ่ได้เวียนเนาะเราก็สิกราบไหว้เพิ่นเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย อ่าลงมาทางนี้ก็ทางเพิ่นก็ อ่าขอพรเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็ว้าโธ่ ถือว่าเรียบร้อย ใครเนี่ยแต่ว่าคนบ่หลายเนาะขึ้นมาก็
แม่นแม่น
ไวแน่ทุกคนเลย ก่อนอื่นเดี๋ยว <laughs> มารดน้ำมนต์ก่อนเนาะ เพราะว่าลืม อันนี้ก็จะเป็นน้ำมนต์หรือว่าน้ำที่ว่าเพิ่น แต่งไว้ ลูบใส่หัวเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่ลูบข้องเบิ่งได้บ่อ้าย
เป็นจังได
บ่ลองลูบข้องได้บ่
ไปไปลองดูดู
<laughs> ลองเบิ่งบ่
ไปลูกคอกบ่
ตัวนะครั้งแรกว่า
คุณเนาะไปไล่ทาง
ลองเบิ่งถ้าว่า มีบุญวาสนา
บ่ดังว่าซั่น
พูดทางเฮาลง
สิดัง
ทางลงเฮาทางนั้นแหละ
ไปลูบพุ่นว่าคือบ่ลูบนี่โลดนี่
ถ้า ถ้าเรามีบุญวาสนาแหละ
ก็ได้
อืม
ดัง
โอ้เพิ่นสิไปลูกคอกใหญ่บ่เพิ่นสิคอกนี่บ่
เอาเอาตัวน้อยก็เป็นหยัง
โอ้ เอาเอาข้องนี่แล้วก็จั่งไปข้องพุ่นบ่
มานำกัน
ไว้เสียงโชคมานำกันเนาะ
เออ ลองเบิ่ง
มามามา ลองดู
เพิ่นว่ามื้อ
อา
ขอพรขอพร
ว่ามื้อนี้บ่คือมื้อนั้นนะ
ถ้าว่าผู้มีบุญหลายมันสิดังเพิ่นว่าถ้าว่า
น้องพยาบาลมามื้อนี้บ่คือมื้อนั้นว่าซั่น
คือกันเนาะ
ไปลูกปะ
นี่
ไปเพิ่นสิลูบคองลูกโดย
แต่ว่าข่อยนี่
เลย
โดยเนาะ
มีแต่สิเคาะอย่างเดียว ตีเอามันยังดัง โดย
อ่ะลองลองอธิษฐานเบิ่ง
อธิษฐาน
จุดของ อธิษฐานเบิ่ง ถ้าว่าได้สมปรารถนาก็ขอให้ดัง
พยาบาลซ้อมมึง
ถูถูถู <laughs>
ถ้าอ้ายเพิ่นมาลูกของลูกระฆังพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิมีบุญวาสนาอยู่บ่เนาะ
แม่แม่เฮ็ดแบบนั้นแหละ
ถูเรื่อยๆ ถ้าว่าสิดังแล้วสิดูดดูดดูดมือเราหรอก
โอ้
อืมบ่ได้เลย
เอาไหมเอาไหม
อธิษฐานใหม่เบิ่ง
เป็นอธิษฐานขอพรลูกลูกข้องพี่น้อง มาลุ้นนำกันว่าสิดังหรือบ่
<laughs>
เนาะ
สำนวนเจ้าสิลองบ่สำนวน
ตัวนี้ดังอยู่บ่ล่ะ
เบิ่ง
ดัง
มันได้ใกล้ถึงเด้
บ่ดัง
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 อ้าว
เคยลูบอยู่บ่อ้าย
ฮะ
เคยลูบของ
บ่
หรือว่าเพิ่นลูบบ่ถูกทางบ่
หรือว่าไปลองตัวนั้น
สาวบุญลองบ่สาวบุญ
บ่ข้อยบ่เคย
ลองดู
ตัวนั้นมันสิเป็นทองอะนะ
อ้ายผู้ใหญ่บ้านเนาะมันเพิ่นบ่เคยลูบมันผู้ใหญ่บ้านนี่ทรงคืออยู่เพิ่นเคยมาเทื่อหนึ่งแหละ
เอา เอาไปเบิ่ง
<laughs>
<laughs>
นะ ค่าแบบนี้
เอาเอาแว่นออกก่อนบ่
ถอดแหวนก่อน <laughs>
อ่ะ
เสี่ยงดวงเบิ่งเนาะ
เด็ดดังบ่หัน
วัดดวงวัดดวงพุ่นนะ
บ่ดังดอก
บ่ได้
บ่ดัง
มาลองมาสามก
อืมดัง
บ่
บ่ดัง
<laughs>
ไปซะไปเลาะทางใดบัดนี้
ไป
ไปลองเบิ่งตัวนั้นเป็น
ไปเสี่ยงซีเบิ่งบ่
ก็มีแต่อันเอาค้อนตีเท่านั้นดัง
หยังค่อยว่า
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไปเสี่ยงซีเบิ่ง
อ่าลองตีเบิ่งดังที่ของคือกองก็ได้โดยอ่ะทางอ้ายเพิ่นก็ลูกก็
ดังอยู่
เอ้าคือดังคืออันนั้นคอยแท้
สาธุ
<laughs> เอออ๋อ
ลองเบิ่งตัวนั้นมันสิเป็นทองตัวนั้นอ้าย
ตัวใด
ตัวผู้
ทางใดสะนวน
ทางแรกเด้ทางหม้องเสี่ยงซี
ไปไปพุ่นก็ได้พู้หรือว่าลองของใหญ่ลองเบิ่งบ่พู้
แม่น
เออ
ของใหญ่ก็ดังนะข่อยมามาเมื่อก่อนนี่ดังวู้ดังแฮงคน้อื่นฮะแต่ว่าข่อยนี่บ่ดังจังไดก็บ่ดังข่อยได้ตีเอา
ดัง โอ แม่นๆ <laughs> ข้อยก็บ่ดังคือกันเนาะ
เสียงเสียงซี
ถ้าบ่หั้นน่ะดังเดะ
ไปลองไปเซียงซีเบิ่งอ้ายว่าสิถือกันที่เท่าใด
อันไหนที่จังได
เด้ๆๆเซียงซีอะไปอันนั้น
เด้นี่ตัวนี้ก็มีตัวน่ะ
เออทาง ฮะเอานี่เลยบ่
อ๋อตัวนี้บ่
ที่นี่ก็มี
ไปเอาของใหญ่พุ่นไปยังบ่อนของใหญ่พู้น
เราของง่ายไป
เออไปเอาบ่อนของใหญ่
โดยไปเอาบนข้องใหญ่ก็ได้ทางเสียงซีแล้วก็สิแบบลูกข้องน้ำ
<laughs> โดย
ว่ามันสิข้องใหญ่กับข้องน้อยว่าข้องใหญ่มันสิดังหรือบ่เนาะ
<laughs>
พาเพิ่น
พาอ้ายเพิ่นมาเสียงซีเสียงบุญวาสนาพี่น้อง
เที่ยวเนาะหรือว่ามา พรสิ่งศักดิ์สิทธิ์
แล้วก็ สิให้อ้ายเพิ่น
บ้านเฮาก็ไปพาเพิ่นนำมา
ลูกข้องใหญ่
อันนี้ก็
ว่าข้องใหญ่กับข้องน้อยว่าข้องใหญ่มันสิดังหรือบ่เนาะ
โคน
อ่าลองเบิ่งเนาะ
ให้เพิ่นเตรียมทีมก่อนว่าสิได้กันที่เท่าใด
นี่ มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วหม่องเสียงซีก็ดี
เฮาก็
ตั้งตัวนี้บ่
เด้เพิ่นมีบ่อนบริจาคเด้เฮาก่อนเงินเฮาลงตู้บริจาคแล้วเฮาก็เขย่าเขย่า
เขย่าเขย่า
อ่าลองเบิ่ง
แม่นก่อนเงินลงก่อน
นี่ ก่อนเงินลงกับเขย่าไม่แต่จะเลือก
อ่ะเดี๋ยวทางสาวมุกดาสิลองเสี่ยงเบิ่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง
กระเด็นออกบ่
อิงตามเข้ามากระเด็นออกกันเพราะว่าเฮาบ่อยากกระเด็นกับเฮากัน
เลือกเลยจับเลยมา
เฮาบ่อยากสั่นเฮาก็จับเอาเลือกเอา
เลือกเลย
แทนแทนโอ้กันที่สิบสามพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เลือกเลย
เรียบร้อยกันที่สิบสาม
เฮาก็ ถืออันนั้นคือกัน
หาก่อนเด้อบัดนี้สิบสามอยู่ไสเนาะ
เอาปรารถนาเด้อจะได้กันที่ใดก็ได้
สั้นๆๆแล้วก็ยอมือปรารถนาอยากจะคือการที่ตัวใดก็แล้วแต่ดวง
ตัวนี้นะ
โดย
อ่ะ ทางสาวมุกดา
อ้ายเพิ่นก็ได้มา
ได้มาแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เสี่ยงดวงเนาะ
ที่อะไร เนาะ
โอ้ดีดีดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เอากระถอดเอาถอดเอาก็ได้ถ้าบ่อยากให้มันตกก็ได้
ว่าเป็นคือกันที่เท่าใดเนาะ มาลุ้นนำกันเนาะมื้อนี้
เป็นตัวนี้เรียกว่าไปเริ่มใส่
อืม
เริ่มกันที่เท่าใด
เก้าก็
นี่เลือกเลย
เก้าหรือหก เก้าเนาะ
เก้า
เก้าเก้ากันที่เก้า
กันที่เก้า
อืมมาเบิ่งอยู่นี่เก้า
เก่าใครโกหกอยู่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
มาเลือกมาเลือก แปดเก้าเนี่ย
<laughs>
กันดีว่าเอาใบเดียวตัว
ไปไปอ่านมา
เออ
หัดอ่านมาเนี่ย
อ่านเบิ่งดูภาษา
อ่านอ่าน
เขาจะอ่านให้ฟัง
ลาวอันนี้
เอ่อ
เดี๋ยว
วันที่บ่
เบิ่งเบิ่ง
วันที่เก้าบ่
กันกันที่เก้า
จันทร์ที่เก้า
นางมาที
นาง นางมาที
เก้าโศก
ที่
ตกกันนี่
อ๋อ เพิ่นเอาให้มันตกแล้วเราน่ะจับสวดเลย
นางมาทีเสาโศก
ทาง
นางมาทีสอ
กันยังเนา
ผู้ใหญ่บ้านก็ได้กัน
โซ
ะ
ที่เท่าไหร่ล่ะ
โดยวิประโยคพ้น
วัด
กันที่เก้าคือ
<laughs> ไปบ้าน
วิประโยค
กันด้วยนี่
นี่พี่น้องเอ้ย
ข้อ
ที่พ่อ
ฮะเก้าบ่
กันที่เก้าคือกัน
เอามานำกันคือได้คือคือกันแท้
คำข้อคือบางครั้ง
มานำกันก็คือกัน
มากันก็ได้กันที่เก้าคือกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเลย
เอา
เก้าเก้า
หกแล้วว่าอันนี้คือบ่มีเลขคือบ่มีตัวกอจ้ะ น่ะหกแล้วนี่คันเก้าแล้วเพิ่นสิใส่ตัวกอไก่
โอ
โอ้
ห้กหก
โดยหก
หกบ่
เอากลับกันบาดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เอาเฮ้ยเบิ่งสิอ่านให้ฟัง
เด้อ
เด้อสิอ่านให้ฟังเอาสาวนวลจับกล้อง
หกบ่
โอ้ย
นี่โอ้
เอาฟังฟังบัด
ไปบางพบบ่ได้บ่น่ะค่ะข่อยมันแห้งเหลื่อมอยู่
ไปโฮมปะ ข่อยแฮงดำแฮงเดะนี่
เดี๋ยวขออนุญาตใส่หมวกจักหน่อยพี่น้องเอ้ย
เพราะว่านั่นเดือดแล้วมันสิดำ
สิอ่านให้เพิ่น
ฟัง
แล้ว
ฟังเนาะไอ้
นี่เป็นอย่างเอาอัน
อ้ายลองมึงดูอ้าย
กันที่หก
กันที่เก้า
คือจุลพล
นางมัที
ไทยบูชากันนี่ซาตา
ตกกันนี่นางมัทีเสาโศก
ยุ่งยากหน่อย
วิปโยคข้อกำ
เอา
แต่หาก
เก้าถือนาง
พอผ่านใด
บ่เห็นลูกน้อยสองอ่อนบุตตาคือ
หนีพ้น
สาลีกันหาถือ
โทษกรรม
ถือท่านไปแล้ว
เป็นดังเรื่อง
กันละญาแก้ว
ข้าม
โตหาให้หำ
ข้ามแก่เดินไทย
ถาม ถามเผ่าผู้ผัวแก้ว
ไปสู่เขาวงไปสู่เขาวงกต
ก็บ่จ๋า นางพวงบ้า
ยากแค้น
เดินขั้วแสวงหา
แสน
บ่เห็นสองบุตตาอ่อนแห้งก่อยกั้น
แสน แสน ไปหาเจ้า
โคมานั่งแค้น สลบลงลบเท้า
ที่ไพมหาเวท
หมดนอมมั่ว
เพื่อขอ
เท้า
เพื่อขออ่อน
เท้าหน่อยก็จึง
อ่
หน่อย
คืน
สอง
าบาดนี้สะเลยทางดัง
เท้าฮู้สองอ่อน
สอง หล่า
คงกษัตริย์
ลูกพระวงศ์ลูกพระองค์
ตกคอยพัดภาคหนีไกลขา เจ้ายาง
จอ
เจ้ายางว่างเว้นให้
เอาเจ้า กันหาชาลี
ของแพงให้ผู้อื่น
ลูกพระบาท
มันสินำเหตุให้มาเข้า
อืมเพิ่นก็อ่านภาษาลาวได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เมื่อเป็นทาสรับใช้เมียน้อย
โอ้ยก็ถือว่า
โอ้เก่งเด้เนาะ
ที่อ้ายฮัก
ตน
เปรู้เจ้า
อ่าคือว่า
การเดินนั้น
เจ้า ที่ ที่ที่เจ้าทาน
ที่เจ้านั่นไปแล้วแหละเจ้า
ท่าน
เจ้าหยัง
ทานไปแล้ว
พบเหตุ
ถือว่าแต่ว่าต่อไปนี่
มีมาแจ้ง
มันสิไหลเข้าชั่วอีก
สิ่งที่
ข้ามเขาผ่านไป
มันก็สิไหลกลับเข้ามาหาอ้ายหรือว่าในปัจจุบันนี้อ้าย
อืม
ข้ามไปได้
กำลังตก ก็จะได้คืนมา
ทั้งตายหลายเทื่อ
แต่ว่า คืออันอีกอีกตัวหนึงกับ
หมดเหตุไล่
อันว่าที่อ้ายของอ้ายฮักอ้ายแพงในตอนนี้อ้ายบ่เข้าให้
ไปได้ ไปได้ก็ เกือบตาม
บ่เข้าให้คนอื่นนะ
ป๊า <laughs> บ่อยากดีปานใด
สิมีบ่
ไปได้ก็เกือบตาย
คือว่าทำใดก็ตาม
เออ กันอ่าเป็นกันหกก็มันก็บ่อยากดีปานใดอ้าย
อืม
เว้า
กันที่หกบ่อยากดีปานใด
ทางอ้ายเพิ่นก็ได้ทำบุญมาแล้วเมื่อวานนี้ก็ได้ไปวัดพระธาตุอิงฮัง
อืม อ่ะมาเบิ่งทางนี้ดูบัดนี้
โดย
จั่งใดดีบ่ทางนี้
คือมื้อนี้ก็มาพระธาตุโพนเพิ่นก็คือสิสบายใจขึ้นเนาะ
แม่น
ครับ สบายใจอยู่ครับ
อืม
โดยก็บ่เป็นหยังเป็นได้ทางผู้ใหญ่บ้านเฮาถือกัน
<laughs>
ทางผู้ใหญ่บ้านคือ
เดียวกันบ่
กันที่หก
กันที่หกเป็นจั่งใดอ่านได้อยู่บ่
กันที่หก จุลพลโอ้ยอ่านอ่านได้
คันผู้ใหญ่บ้านนี่บ่ต้องย้านภาษาหยัง
เพิ่นเป็นได้สาวบุญเอ้ยข้อย
โอ
แม่น
ยังโอ
เพราะ
้
้
ว่าทางอ้าย
ข้อยว่า
เก่งๆเนาะ
เพิ่นเพิ่นบ่ได้ค่อยไอ้
อืม
นั่นเนาะ
อืม
ครับ
สาวนวลเด้เจ้าบ่เสี่ยมแน่บ่
ครับ
ข่อยบ่
อืม
เสี่ยงบ่เสี่ยงข้อยบ่รู้แก่ใจ
ของเพิ่นถือที่เก้า บ่บ่ค่อยเสี่ยงกันเด้อ
<laughs>
<laughs> อิว่าไปพุ่นพี่น้องเอ้ย
ตกอันนี้นั่งมาที่เป็น
ข้อยพึงพอใจแล้วข้อยสาวนวลเอ้ย
เป็นอยู่
กันที่สิบสามข้อย
แม่น โอ
ความต้องเกิดแห้ง
้
ข้อยเที่ยงอยู่วัดท่านใจอัน
เพราะ
ถือกันที่ถือใบที่หกอันถือใบที่สามให้
บ่เห็นเพราะบ่เห็นลูกน้อยสองอ่อนอุ้มเต้า
แต่วันนี้มาพระธาตุ
อืม
คือท่าวีกัน
โพนเราเบิ่งพอดี
อ่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องกะทางสาวมุกดาก็ถือกันอ่าที่สิบสามนี่ก็ถือว่าดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเป็นกันนครตอนท้ายดีหลายเดืออ่านเพิ่นว่าเนาะพระเวทได้ผ่านพ้นเวรให้ทุกประการนะจนได้กับตาว่านครองราชสมบัติเป็นกษัตริย์ทรงทัพนางปองเป็นเจ้าในกรุงกว้างประชาไชนะคเรศคุ้มเทศท้าวขอเพิ่งสมภารจงใจหอมเพิ่งบุญจอมเจ้าไผบูชากันนี่เป็นที่พอใจแท้น้อเพิ่นเนาะศัตรูอ่ามารบ่มีมาใกล้ความผิดของหมองใจแต่ก่อนพ้นผ่านไปด้วยดังประสงค์แท้แล้วว่าซั่นเนาะอ่ะดีอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าบาดนี้
นี่ก็ อืม ก็ดีใจคือเก่านั่นล่ะที่มาวัด ก็พยายามเฮ็ดใจให้มันสงบนิ่ง
โดย
<clears throat>
เมื่อวานนี้ก็ได้ไปวัดมื้อนี้ก็ได้มาทำบุญสองบ่อนแล้วสองวัดมีแต่วัดศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นอ้าย
ครับ แม่นๆ ครับ ๆ
แม่นแถมบ่บ่ได้มาวัดก็ได้ทำบุญอีกคือมื้อเช้านี้
อืม ครับ
แม่นที่ได้มอบเงินให้ทางยายที่ตาเพิ่นบ่แจ้งบ่ใสก็ถือว่าโอเคอันนั้นแฮ่งบุญยิ่งใหญ่เพิ่นว่า
ครับ
เนาะ
อืม
อืม
ที่ว่าช่วยเหลือผู้เฒ่าที่ว่าบ่มี
อืม
เพิ่นด้อยโอกาสหรือว่าที่เพิ่นบ่เว้าง่ายง่ายเนาะอยากเฮ็ดหยังก็บ่มีเงินบ่มีคำว่าซั้นซะ
อืมครับ
พบพ้อเพิ่นด้วยความบังเอิญบ่สาวบุญ
กับไผ
อันกับที่เจ้าเว้านะ
กับแม่ตู้
ยาย
กับแม่ตู้บ่
กับแม่
เออ
โอ
เฒ่าแซม้
แม่ตู้น่ะแบบ
โอ้บ้านเฮานี้
รู้จักมาจากไอ
โดย
โอ้้โอ้โอ้
แม่ตู้เวียงเนาะหรือว่าสาว
กับ กับแม่เฒ่าเวียงเลย
โอ
แม่น แม่น
แม่นๆก็เลยอ้ายเพิ่นก็เลยอยากมาหา
้
ทางเพิ่นรูปหลังได้นี่พ้องป้าพอ
โดยผู้ทางเพิ่นโรคท้องดัง
วงวงแท้เนาะ
ดังแห้งนะ
เพิ่นอธิษฐานแนวใดเด้
จั่งว่า
เพิ่นอธิษฐานจังได๋ว่าคือดังเฮาอธิษฐานสองสามอย่างก็บ่ดัง
เออ
ครับ
จนได้ตีเอา <laughs> มาชุดก่อนนี่
ถ้ามีบุญวาสนา
โอ้พ่อแม่พี่
บ่
ก็
น้องเอ้ยเนาะ
ดังก็อย่าว่าว่า
มาฮอดก็ดัง
ดังวงวง
เพียงแต่ว่าเฮา
ได้ให้ทั้งสองตา สองยายเนาะ
ครับ
แม่ตู้เวียงแล้วก็แม่ตู้แซมพี่น้องเอ้ย ทางอ้ายเพิ่นก็ใจบุญ โอ้ ยอมรับ
อ
คนเราเนาะ
ื
ยอมรับ
ที่แบบ
ม
น้ำใจเพิ่นเนาะ
เพิ่นเว้าแม่น
โดย
น้ำใจที่งดงามเพิ่นว่าเงินคำหาได้คือเพิ่นเว้าเนาะ
น้ำใจอันประเสริฐ
น้ำใจหายาก
อ
อันนี้คือ คือการทำบุญพี่น้องเนาะ
ืม
บ่ บ่จำเป็นว่าคือเพิ่นเว้าแหละ ทำบุญอยู่ไสก็ได้เพิ่นว่า ก็คือ คือวัดนี้ที่เราเข้ามานี่ก็คือว่าทำบุญก็เพื่อความสบายใจของเราหลายสิ่งหลาย
โอ
แม
อย่างข่อ
้
น
พรสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อือฮึ ครับ
ให้เพิ่นปกป้องเราเนาะ
ถ้าได้ทำแล้ว
ครับ
แม่น
สบายใจเนาะ
ทำแล้วสบายใจ อ่ะ เพิ่นก็สิมีเสียงลูกฆ้องลูกกลองพี่น้องเอ้ย ก็สิมีเสียงดังแหน่เนาะ อ่าทางก็ได้รู้สึกว่าดีขึ้นกว่าเก่าเนาะ
อืม
อืม ครับ ก็ดีขึ้นกว่าเก่าอยู่ แต่ว่า
อืม
แต่ว่าก็ อืม
เป็นจั่งใดยังข้อค้างคาใจหยังน้อบัด
<chuckles>
<chuckles>
<laughs>
ไปดินนำต้นตาดบ่น้อ
อืม
<chuckles>
ลงปล่อยปูปล่อยปลาบ่
<laughs>
แม่น
จั่งสิได้สบายใจปล่อยบ่
อาครับ บ่จักคือกันครับ
อ้าว <chuckles>
อ้าว
<chuckles> ไปก็ได้
ปล่อยเอียนปล่อยปลา
<chuckles>
ย้านว่า ย้านว่าอยากปล่อย
อืมอืม
แนวใดก็ได้เนาะเพื่อความ
ครับ
โดย
สบายใจ
อืม
จั่งใดก็มามื้อนี้ก็ขอให้ได้บุญหลายๆเด้อเนาะ ให้บุญค้ำนำสู่
แม
เพิ่น่เฮ็ดบุญมา
น
อืม
ก็ให้ได้บุญหลายๆ ไปทางใดมาทางใดก็ขอให้ไปรอดปลอดภัยเนาะอ้ายเนาะ
ครับ ๆ
หลายคนก็ดีใจเดะที่เห็นอ้ายเดะ
แม
อะฮะ
ดี่ใจ
น
<laughs>
เอฟ ซีดีใจแม่น
เอฟ ซี หลายผู้หลายคนเพิ่นให้กำลังใจอ้ายจเด็ดเพิ่นว่า
อ๋อครับๆ ๆ ๆขอบคุณหลาย
แม่น
ๆ ทุก
เนาะ
โอ
คนเลยครับ
ทุกคน้นั่น เอฟ ซี มีแต่ผู้ให้กำลังใจเพิ่น เพราะว่าทางอ้ายเพิ่นนี่
แม่นแม่น
เพิ่นเห็นในคลิปมื้อเช้านี้เนาะ คอมเมนต์มานี่ โป๊มีแต่
อือแม่น
เพิ่นว่า
ดีๆทั้งนั้น
ๆครับๆดีใจ
ดีใจนำเด้ว่าได้เห็นอ้ายอีกแล้วว่ะ
แม่น
ผู้ลางคนหั้นน่ะ
<laughs>
อืม
แม่น
โดย
แต่ว่ามาครั้งนี้ก็อาจสิเป็นครั้งสุดท้ายก็ยังบ่รู้เราก็ได้เนาะ
บ่ ก็สำหรับปีนี้คงจะครั้งสุดท้ายแล้วครับ
โอ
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 เพราะว่า
้
้
ยเนาะ
้ครั้งที่สุดท้ายแล้ว
แม่น
โดย
คิดว่าเพราะว่าอีกบ่โดนผมก็ต้องกลับเฮ็ดงานอยู่หม้องเก่านะ
โอ
โดย โดย
แล้วก็ถ้ามีโอกาสก็จะกลับมาใหม่อยู่ดอก
้
แต่ก็
โดย ไว้มีโอกาสก่อนเนาะค่อย
โดย
ครับ
ว่าในเรื่องนั้นก็ไว้ในอนาคต
ๆ ครับ
โดย
ว่าสิมาจั่งใดก็ค่อยว่ากันอีกเทื่อหนึ่ง
ๆอืม ครับ
โดย
อืม
อ่ะคือ
ก็ เพิ่นสิมาพี้ก็ทางเราก็ยินดีต้อนรับเสมอเนาะ
โดยโดย
มาช่วงเวลาใดก็ตามเนาะ ยินดีต้อนรับอ้ายเสมอเด้อ
พาไปเที่ยวไปหยังเนาะ ทุกแห่งทุกที่อยากไป
โดย
ขอบคุณหลาย
<laughs>
ๆ ในการ
พาไป
โดย
ต้อนรับ
<chuckles>
สิพาไปพ่อแม่
โดย
ครับ
พี่น้องเอ้ย
จักไผต้อนรับไผเด้อมื้อนี้มีแต่เพิ่นเลี้ยงข้าวเนาะ
<chuckles>
เราก็ต้องขอบบุญขอบคุณทาง
แม
โอ้โอ๊ย
อ้ายเพิ่นหลายๆที่
่
ก็
เป็นเจ้ามือมายามใดก็
นขอบคุณทางอ้ายเพิ่น
โดย
เลี้ยงข้าวยามนั้นพี่น้องเอ้ยขอบบุญขอบคุณ
แม่นเพิ่นบ่ให้เลี้ยง
โดย
หลายๆ
จักเทื่อเนาะ
อืม
อืม
มีแต่อ้ายเพิ่นเลี้ยงตลอดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
บ่แม่นอิ่มแต่บุญได้อิ่มฮอดท้อง
<chuckles> อิ่มใจนำเนาะ
<laughs> แม่น แม่นบ่แม่นอิ่มแต่บุญแต่ใจอิ่มฮอดท้องฮอดไส้พี่น้องเอ้ยเนาะ
<chuckles> อืม
แม่น แม่น
อันนี้แหละเพิ่นว่าเผื่อแผ่ไปเบิดเลย <chuckles> โยอาเสียงเพิ่นลูบฆ้องกำลังวงๆคักปานหยังเนาะ
โด
แม่น
อ๋อสาวนวลบ่อยากลองนะบ่สาวนวล
โดยดังแฮงจะได้สามมุกเลยเจ้าบ่ไปลองบ่
ลองอยู่เลย
ข้อยอยากลองอยู่แต่ข้อยย้านอาย
ข้อยอยากลองจุดนั้นที่ข้อยเคย
ย้านลูบฆ้องบ่ดัง
เคยลูบน่ะดัง
บ่
โดย
บ่ข่อยมาเมื่อก่อนนี่เราว่าคันเจ้าลูกบ่ดังก็บ่เป็นหยังได้บายเอาก็พอ
อืม
อ
ถือว่าบุญเฮามาฮอดืแล้วว่ะ
มโดยก็
เออแม่น
ถือว่าเฮา
อยากลอง
ความ
มาฮอด
แหน่เนาะ
โดย ๆ
ฮอดสถานที่มันแล้วว่ะ
โดย อืมก็ลองเสี่ยงเบิ่งแหน่เนาะ
บ่ดังบ่เป็นหยังเพิ่นว่าสิประมาณนี้แหละเพิ่นเว้า
โดย
ลองลูบเบิ่งหลายบ่อน เพราะว่ามันมีบ่อนหลายบ่อนเดะ
โดย
โดย
ฆ้อง
โดย
บางทีเฮาก็อาจสิอธิษฐานบ่ถูกข้อเพิ่น
อืม
โดย
แม
มันก็เฮ็ดให้บ่ดัง
่นแม่นเพิ่นก็
ครับ
สิบ่ได้เนาะ
โดยบัดนี้ก็ถือว่าเป็นเวลาค่อยค่ำลงแลงแล้วเนาะอาจั่งใดบัดนี้กลับบ่บัดนี้หรือว่าสิไปทางทางใดต่อบัดนี้สาวนวล
โดย อ้าย ถามอ้ายเพิ่นเนาะ <laughs> อ้ายสิไปเที่ยวต่อบ่จักพักหนึ่งเนาะ
โอ้ <laughs>
ครับๆก็จะมีมีทางจะไปอยู่
โดยเลาะบริเวณในวัดเนี่ย
โอ
ครับ
โอ้
อืม้
โดย
โดย ๆ
อ้าวก็มีแต่ว่าทางอ่าสาวมุกดาก็สิได้ขอตัวจบคลิปลงเพียงส่ำนี้เนาะ
โดยๆ
โดยก็บ่รบกวนเวลาทางอ้ายเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ให้ทางอ้ายเพิ่นก็ย่างเลาะเบิ่งอ้ายเคยชมวิวแล้วบ่นี่
ก็เคยอยู่แถวนี้แหละครับแต่ว่าทาง
โอ้
<chuckles>
วอบรอบบริเวณก็ทันได้ได้ไปดอก
อ
โอ
ทางพู้นก็ทันได้ไป้เที่ยวก่อน
ื ม
โดยๆ
โดย
ก็มารอบวัดแล้วก็มาทางนี้ล่ะนี่ล่ะก็บางทีก็คิดฮอดสเอ่อสภาพเก่าอยู่
โอ
ก็มีอยู่
อืม
๊ย เนาะ <chuckles>
โด ย
อืม
ก็เข้มแข็งเอาไว้เนาะโดย
อืม อืม
ก็เชื่อว่าคนที่ดีก็มื้อหน้าก็ต้องเจอเรื่องดีๆเข้ามาเนาะอ้ายเนาะ
แม่
โดย
น ๆ ๆแต่ก็สู้ต่อ
เอาก็มีแต่ว่าทางสาวมุกดาก็สิได้ขอตัวจบคลิปลงเพียงส่ำนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดยๆให้ทางอ้ายได้พักผ่อน
โดยอ้าวสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดีเด้ออ้ายเด้
สบายดี
อ โดยอ่ะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ทางสาวมุกดาก็สิได้ขอตัวเดินทางกลับก่อนบัดนี้เนาะเพราะว่าเป็นเวลาค่อยค่ำลงแลงแล้วเนาะโดยอ่ะถ้าว่าคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี